โอ้โห ความคิดเป็นดีดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อีสานบ้านกอยครับ มื้อนี้มาพ้อครับ บ่าวกิ่งครับ บ่าวกิ่งคนบ้านเชือกครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม
พอดี แวะมาแถวนี้ก็แวะมาเมืองรถไถเพิ่นรถไถประดิษฐ์เพิ่นครับพี่น้อง
เฮ็ดจากเศษเหล็ก
เพิ่นเฮ็ดจากรถไถรถไถยังนี่ครับ
รถไถ จั่งใดล่ะ
ตั้งชื่อแล้ววะฮะ
<laughs> บ่ได้ตั้งชื่อแล้ว
อ๋อไว้ตั้งชื่อ นะครับเฮ็ดจากรถไถเดินตาม
รถไถดัดแปลงครับรถไถดัดแปลงจากนั่งจากย่างตาม
เดินตามย่างตามนะครับ
มาเฮ็ดเป็นนั่งขับ
มาเฮ็ดเป็นนั่งขับไปดี
แม่น
อันตอนนี้พิกัดอยู่บ้านไหนหน่อย
บ้านเชือกครับ
บ้านเชือกตำบล
ตำบลจิกสังทอง
สังทองอำเภอ
ราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
ราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าเกิดไป คนราศีก็จะฮู้จักเพิ่นหลายอยู่นะครับกับ ท่านประธานราศีดีเซลนะครับ
โอ้ย เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดแล้วเอาให้ไผเฮ็ดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ให้หมู่เพิ่นเฮ็ดไป
โอ้ ครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพิ่นมึง รถไถเดินตามจากรถไถเดินตามนะครับจากรถไถที่บ่ใครจะใช้งานเนาะ
แม่นไปหาซื้อมา
มาเป็น รถไถประเภทแบบ
นั่งขับคือรถใหญ่คือรถไถใหญ่บอกง่ายว่าเลียนแบบ
นั่งขับเด้อครับ เลียนแบบ
จากรถไถใหญ่ครับ
จากรถไถไง แต่ว่า ก็เฮ็ดแต่ว่าแบบว่า อุปกรณ์ที่เขามีแม่นบ่นี่
พอใช้ ตามที่เรามี
ตามที่เขามีว่าดิอธิบายให้ผมฟังมึงล่ะมันเป็นจังได
แม่น ตามที่เรามีบ่ค่อยได้ซื้อครับบ่ได้ค่อยได้ซื้ออะไหล่มาใส่
ครับ
ส่วนมากก็หาเก็บตามร้านของเก่าแหน่
เรื่องของเก่า
แม่น
มึงครับพี่น้อง
ของจะซื้อตามร้าน ก็มีบ่กี่อันครับ ก็จะซื้อแต่บูทนี่แหละที่เฮาบ่มี
คือแต่บูท ครับผม
แม่น พวก
หมดหลายปานใดครับนี่ ไล่มึงนี่
งบเฮ็ดบ่ งบเฮ็ด ส่วนมากก็ เอาแต่เหล็กจาก เหล็กตัวนี้ก็จากแค่เหลือรถไถครับ
จะเหลือรถไถ
แม่นให้เหลือรถไถก็มาตัดละต่อ
ตัดละตอครับ
แต่บ่ได้ยกระดับขึ้นคือเพิ่นส่วนมากเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะพากัน ยกระดับเครื่องขึ้น
ยกเครื่องขึ้นอีกเป็นหยัง
แม่น ยกผมก็บ่รู้กันเพิ่นยกเพื่อหยังแต่ของผมบ่ยก เพราะว่าผมใส่แม่นผมใส่เครื่องน้อยไอ้ล้อน้อย
เอาตรงๆเลย ใส่ล้อน้อยว่าดิ
แม่นล้อก็ได้มาจากรถสามล้อเคยเฮ็ดรถสามล้อ
เคยเห็นรถสามล้อพ่วงนะครับ
แม่นครับนี่
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็
ตัวนี้ก็ เศษเหล็กจากเฮ็ดรถสามล้อเหลือครับ
เศษเหล็ก เฮ็ดเศษเหล็กนะครับ
กอบางคนมันสิน้อยแม่น
อันนี้ล้อรถไถก็มาจากรถไถโดยเฉพาะอยู่แล้ว
รถไถมาก็มัน
รถไถเดินตามอยู่แล้วเนาะครับ
แม่น
มึงครับนี่ พวงมาลัยบ่ธรรมดาพี่น้อง <laughs> พวงมาลัยของอีซูซุเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับระบบยกฝาน
ระบบยกผานเอายกโซ่นะมึงล่ะเป็นจังได๋ยกขึ้นวะ
ยกฝานนะครับ
นะมึงเพิ่นยก
ตัวนี้ก็ตัวล็อกฝานนะครับตัวนี้
ตัวล็อกผาน
แม่นพอยกมาสิ
ตัวยกเมื่อเดี๋ยวเอายกขึ้นแล้วแม่นบ่ครับ
ก็ทางสิครับมันก็อยู่
ปั๊บมันก็จะขึ้นนี่
ฝานก็จะยก
ใส่ลงมึงแล้วครับนี่มันก็พี่น้องโอ้เข้าท่า
แล้วก็ล็อกพี่ที่ตัวล็อกบ่ให้มันดีดกลับคืน
ตัว ล็อกเวลา ไถจังหั่นนั่นบ่
แม่นเวลาไถเราก็กดลงครับ
อ๋อครับผม กดลง
ให้สปริงมันยันให้มันถีบไปฝาน
สีฟ้านะครับ
หัวหมูลง ครับนี่ตามนี้ตัวนี้ก็ปรับให้มันลงให้มันทิ่มดากลงหลายๆเราก็ปรับที่น้ำก็ได้
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ฝานมันสิเบิดแล้วมันเลยเข้าบ่ค่อยอันปานใด
กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา
แม่นค่อยปรับ
คอยปรับคอยพัฒนาไปเรื่อยเนาะครับเนาะ
แต่คันสองฝานปกติของมันน่ะมันจะเตะอยู่ครับตอนนี้ปรับยังบ่ได้ปานใด
ปรับบ่ทันได้เนาะก็
แต่คันไถนา ไอ้ หน้าที่รถไถใหญ่หุดไว้ให้น่ะจะโอเคอยู่
อ๋อโอเคอยู่ว่าดี
แม่นครับจะเข้า
คือว่าดินมันยังไงอยู่ดินมันนุ่ม
แม่นดินมันจะบ่แกนขึ้นจังซี่จังซี่เราต้องเล่นหัวหมูใส่
ตัวนี้ดินมันแก่นเนาะครับเมื่อกี้นะ
ตัวนี้ก็เพิ่งมาลองมื้อนี้คือกันครับ
ถึงมาลองมื้อนี้
แม่น
เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับ
<laughs>
พี่น้องท่านจากเมือง
ให้มันลงโต ก่อน
ท่านพี่น้องจากเมืองนะครับ เพิ่นเฮ็ด
เนี่ย ไอ้
ก็ว่าเขาท่าดีเด้อล่ะครับพี่น้อง
กระปุกพวงมาลัยนี่ครับ
เห็นว่าเพิ่นไถนั่นนะครับ
มาเบิ่งครับพี่ครับ
เบิ่งทั้งหมดนะไป
กระปุกพวงมาลัยมาเบิ่งระบบ
กระปุกพวงมาลัยนะครับพี่น้อง
พวงมาลัยเนาะ นี่ครับกระปุกพวงมาลัยครับเป็นของรถใหญ่
ของรถใหญ่ของบ่ใช้บ่ครับ
แม่นเพิ่งได้มา <laughs> เฮ็ดเสร็จนี่ล่ะเพิ่นก็ ให้เพิ่นมาถ่ายเนาะ
ครับ
ของรถใหญ่แต่ตัวนี้ก็เฮาก็แกนจากเหลือใส่จาก ไอ้ หางรถไถเฮานั่นล่ะ
หางรถไถ
แม่น
ครับ
นี่ก็หางจากหางรถไถเล็กนี่ ตัวนี้ไอ้ คือหยังเนาะ หยังเนาะที่เอิ้นเมื่อกี้น่ะ ของรถไถ
บูทบ่ครับ
บ่แม่น
แกนโค้ง
ไอ้เขาเอิ้นหยังวะเอาไว้ทีหลังก็ได้ครับ
ลูกหมาก
<laughs> คิดบ่ออก
นึกบ่
โอ้ ลูกหมาก
เออลูกหมากลูกหมาก
แม่น
พวกลูกหมากครับ
ครับมันเป็นของรถไถใหญ่พอดีเพิ่นเปลี่ยนออกบ่ได้ใส่เฮาก็เอามา
ครับ
ของเพิ่นมันแตกยางตัวมันแตกของเฮาใส่
ยางมันแตกนะครับ
แม่น
เฮาก็มาใส่ไว้
น็อตบ่มีก็เสื่อมเอาเลย
เฮาก็มาใส่ไว้ได้
<laughs>
เอาไว้ใส่ไว้ซื่อ
แม่นบ่แบบว่าเฮ็ดบ้านๆนะครับ
เฮ็ดแบบต้นทุนต่ำๆบ่ต้องเสียหลาย
แม่นครับ มีตัวใดก็จับใส่ประมาณนั้น ระบบเบรกบัดนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับ เบาะก็เปิดได้เด้
เบาะก็เปิดได้ อันนี้คือหยังนี่
อันนี้คือโครงเกียร์ของรถไถเดินตามของเฮาปกติ
โครงเกียร์แม่นบ่ครับ
แม่นเฮา
แต่ธรรมดามันอยู่ทางหน้าเนาะ
แม่น
ทางหน้าปั๊บเฮาก็ย้ายมาพี้ ครับ
เครื่องปกติก็ตั้งอยู่นี่ หันมาพี่
แม่นแม่น
หันกล้องมาที่นั่นครับ
ครับผม
นี่ครับ เครื่องก็จะอยู่นี่ ครับ ปกติเด้
แม่นแม่นครับ
คันโค้งปกติ หางมันก็มีไปหมดละ
ครับ แน่มันครับพี่น้อง
นี่มันก็จะเข้า
ก็เวิร์กดีเลยนะครับ
หมุนง่าย
เออ หมุนง่ายเนาะ
เวลาขึ้นสายพานครับ เนี่ย ขึ้นสายพาน
สายพาน
เฮาถิ่มลงปั๊บ มันก็จะดึงสายพานตัวนี้เลยครับนี่
เออ
นี่ ดึงตัวนี้เลย
ใครจะขึ้นเมืองแล้วครับ
นี่ขึ้นปั๊บ
โอ้
ขึ้นสายพาน ปล่อยเลย มันมีสปริงดึงไว้
อ๋อ
ซ้ำนี้มันก็แล่นนะครับ
ครับผม
แล่นแน่นี่ เพราะว่าสายพานส่งระยะมันยาว ตัวนี้มันจะตกร่องแน่ ยามแล่นมันก็เข้าร่องเองมัน
อ๋อ
ว่าจะใส่เป็นลูกรอกแบบเรียบอยู่ ยังบ่ได้เฮ็ดใส่
นะ
เบรก ยามเบรกนะครับ มาเบิ่งเบรกเด้อ
เบรก
เบรกก็คือเก่า ทรงเดิมของมันครับ
เออ
นี่ครับ เบรก
ย้าย
เฮาก็โยงมาเป็นเบรกตีน แยกอิสระจากไอ้คันส่งสายพาน
ครับผม
มาเป็นตัวนี้ ครับ ก็เหยียบไปเลย ยามเบรก
ครับ โอ้ นี่กำลังพัฒนาเลยครับนี่ แม่นบ่
แม่น กำลังค่อยจับ
กำลังค่อยจับใส่แล้วก็พัฒนาไปเรื่อย
อันนี้กัน ไอ้เบาะนี่ก็มีสปริงครับ
เบาะสปริง นั่งเวลานิ่ม
นั่งมันก็
เออ
เด้งซอยเฮา
ซอยเลยครับ เข้าท่าอยู่ครับ ผมมาเมืองมันไถนะครับ เมือง
นี่ก็
ส่งคืออยู่เลยเนาะ
ครับ นี่ก็คือไอ้ตัวซอยเลี้ยว
ซอยเลี้ยว
เพราะมันน่ะมีอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่ครับ
อ๋อ
ตัวนั้นมันจะเป็นตัวกำ
อ๋อ ตัวกำแม่ แต่เกิดว่ารถไถยังแม่เขา
เฮาเลี้ยว
เป็นตัวกำเนาะ
แม่น คันเฮาอยากเลี้ยว เลี้ยวระยะไกล เฮาก็เอาตัวนี้ซอย อ๋อ เฮาบ่เลี้ยว เฮาก็เลี้ยวตัวนั้นปกติ พวงมาลัยปกติ ตัวนี้สำหรับยามไถนา ต้มนาหยังครับ
ครับผม
แต่ในขี้ตมมันจะเลี้ยวได้กว้างเกิน เฮาก็ต้องใส่ตัวนี้ซอย
เออ
ซ้ายขวาครับ
ท่าเนาะครับเนาะ
นี่ปกติ ตัวนี้ก็ระบบเกียร์
เออ
ครับ เนี่ย
เออใส่เกียร์มันเดี๋ยวนี้
นี่ครับ
เวลาเราแล่นถนนธรรมดานี่แหมแล่นได้หลายปานใดนี่
เกียร์ สองก็แล่นได้ส่ำรถไถน้อยปกติครับ
50 60
ได้บ่ประมาณนั้น
ประมาณว่า
<laughs> แล้วแต่สายพานเด้อ
เออ
เฮาก็ต่อจากหม้อง
แล้วแต่ไผกล้าขี่นำแม่นบ่
เฮาก็ต่อจากหม้องเกียร์เก่าเฮาครับเอาโซ่สเตอร์มอเตอร์ไซค์
อืม ครับ อืม
มาแปลง
อาๆ
นี่ครับเกียร์นี่คือเกียร์หนึ่ง
1 เออเกียร์1
ตัวนี้มันว่างมันมีสองว่าง
เออ
ว่างหนึ่งนี่คือเกียร์สอง
เออ
เบิดครับ
อืม
ก็คืนมา
อา
เกียร์ว่างอยู่เกียร์หนึ่งตกลงไปกับเกียร์ถอยครับ
ครับ อ๋อ
ก็หมุนซอยตามมัน
<chuckles> แม่นโอ้ความคิดเพิ่นดีเด้อครับพี่น้อง
ครับเบิ่งจาก YouTube หลายๆช่องครับ
เอาไป อาศัยยูทูบเป็นครู
แม่น
อืม
คอยปรับอยู่
เออ
ก็ภูมิใจอยู่เริ่มเข้าดีแหน่
คอยปรับอยู่ครับ อืมผมเห็นผมมักนำเด้ครับแต่ผมบ่มักไถดอกผม
<laughs>
แม่ไถนี่ผม ไอ้น่ะผมมักว่าไปขนเฟี้ยงขนหญ้าแหม
ตัวนั้นก็ได้ครับ
ใส่เทรลเลอร์แหมเนาะ
ตัวนั้นก็พ่วงได้คันเฮาบ่
เออใส่เทรลเลอร์พ่วง
ต้องการซุมนี้เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดก็ได้
เออใส่เทรลเลอร์พ่วงแล้วก็
มันสิบ่ได้ยุ่งยากในการปรับ
อืม ใส่เทรลเลอร์พ่วงแล้วก็ไว้แต่ขี่ไปขนหญ้า ผมว่าเข้าท่าดีเด้ครับผมว่า
นี่ก็ได้ แม่นครับมันสลงกันหน้าได้
ไปไกลๆ อืม มันก็ลุยกว่าซาเล้งอยู่
ไอ้ ระบบช่วงล่างของท่อนี่ก็จะเวียงได้คือรถไถครับ
เออ เรียง
รถไถใหญ่
เฮ็ดแบบคือรถไถใหญ่เลยแม่นบ่ครับ
มันสะเวียงจั่งซี้ได้แต่มันตกหลุมข้างหนึ่งมันก็จะเอียงลงข้างหนึ่งได้
อืม อืมเพิ่นมีลูกหมากซ้ายขวาเด้ครับนี่
ตัวนี้ ก็ตัวกันบ่ให้มันโยกเยกครับเพราะว่าตัวนี้เราใส่บูทแบบบ้านๆนะเอาสลัก
เออ อืม อืมๆ อืมครับ
ก็ว่าสลักกันเนาะสลักเนี่ย
อืม
ต่อยิงใส่เลยยามมันหลวมเราก็อัดจระบีมันก็จะช่วย
อืมครับ
ยืดการใช้งานได้
อ๋อ
ตัวนี้ก็ใส่สลัก
นี่แหละครับปุ่ม
ยามเราจะเคมเราก็ดึงขึ้นครับดึงตัวนี้ดึงสลักล้อก็ถอดมาได้เลย
อืม อ๋อ
ล้อนี่เป็นล้อรถสามล้อ
สามล้อ
รถสามล้อ
ต้นทุนนี่อยู่หลายปานใดนี่ครับนี่
ต้นทุนคันเฮ็ดได้เฮ็ดใส่เฮาบ่
เฮ็ดคันนี้แหละครับนี่คันนี้แหละ
คันนี้ผมก็บ่ค่อยได้ใช้ ทุนเฮ็ดหลายปานใด
อืม
คันบอกง่ายก็ใส่งบบ่เกิน 3,000 นะครับ
บ่เกิน3,000โอ้ <chuckles>
<laughs> แต่คันคนสิเฮ็ดบ่มีอะไหล่บ่มีของเนี่ยมันก็สิซื้อหลายแหน่คันเราอยากได้ของใหม่เลยทุกอย่างพวก
อืม
ลูกหมากเอยพวก ที่มันบ่มีอะนะเราบูทสลักอิหยังจั่งซี้
เออ ครับ
เราก็ต้องซื้อใหม่เบิด
อืม
ผมลองคำนวณเบิ่งคร่าวๆไว้
คร่าวๆว่า
มันตกอยู่เป็นหมื่น
หมื่น
อะไหล่เทิงล้อเทิงยาง
อืม
คือว่าสำหรับคนบ่มีเลยเดะ
หมื่นต้นๆ
แม่นครับหมื่นกว่าๆคันค่าช่างคันบวกค่าช่าง
อืม แต่ก็เฮ็ด
ก็บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใดนะครับ
เฮ็ดบ้านๆ
เออเฮ็ดบ้านๆผู้ใดอยากได้ก็มาลองมาสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อ เออ
<laughs> คือว่าอยู่นำอะไหล่
อยู่นำอะไรว่าติ
ว่าแม่น ค่าช่างนี่บ่
ค่าจ้างบ่ปานใด
ปานใด
เออเพราะว่ายังช่วงนี้ยังปรับปรุงอยู่
แม่น
เออแต่
แต่คันว่าขี่ได้น่ะปกติ
ว่าขี่ในถนนนี่ได้ปกติ
ปรับปรุง แม่นได้ปกติตอนนั้นครับแต่เพียงแต่
อืม
ตอนเฮาไถเฮาต้องปรับแน่ เพราะเฮาต้องใส่ ต้องปรับคอยไป
ครับผม เพราะว่ามัน
เฮาอยากให้เข้า
ก็คือผมว่ามันก็จะบ่แตกต่างจากเฮาซื้อรถไถน้อยมาดอก
แม่น
เฮาซื้อรถไถน้อยไถใหญ่ แต่เฮาก็ต้องเอาลงมาเทื่อแรก เฮาต้องปรับว่าเฮาจะเอาส่ำใดส่ำใดกันล่ะเนาะ
เพราะตัวนี้เฮาดัดแปลง มันก็สิบ่ ตัวนั้นมันหางมันมีตัวกรอง
แม่นอยู่ครับ
เฮาโยกลงสิมันก็ลงแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ แต่ว่า
ก็ลงซอย
แต่ว่าเฮาซื้อมาใหม่ๆ เฮาก็ต้องปรับผาแม่นว่าเฮาจะเอาเลิกเอาใดปานใดเด้ ครับ ซื้อมาใหม่ๆ แม่นบ่ พวกที่เขาซื้อรถไถใหม่
นี่ก็คันเร่ง
คันเร่งเพิ่นว่า คันเร่งกับระบบตีน
นี่คันเร่ง
เออ นี่ครับ
ก็โยงมาจากพุ่นล่ะครับ จากเครื่อง
เฮ็ดเข้าท่าของเพิ่นเด้พี่น้อง อ่ะ โอเคครับ เอาเบอร์โทรได้บ่อ้าย
เบอร์โทรว่า
ครับผม
092
092
917
917
1539 ครับ
1539 ไผอยากมาเบิ่งนะครับ ไผอยากมาเบิ่งนำเพิ่นก็แวะมาหาเพิ่นได้นะครับ อยู่บ้านเชือก
สังข์ทอง อำเภอราษีไศล
ครับผม อยู่บ้านเชือก ตำบลจิกสังข์ทอง อำเภอราษีไศล ถามไผก็ฮู้ครับ บ่าวกิ่งนะครับผม
เฮ็ดใกล้ๆ นี่แหละ
เฮ็ดเรียนหัวไปก่อนช่วงนี้
ง่ายอยู่เด้
เออ โอเคครับผม ขอบคุณครับ บ่าวกิ่ง
ครับผม
สวัสดีครับผม